นี่ค่ะ
371 72ยังนะ
เออ 58 นั่น
ผ่าน
ปู่ก็ว่า 58ไม่แต่ปู่เห็นตรงนี้
จะผ่าน จะมาชุดนี้หรือเปล่า
ที่หัวหมูเนี่ย
อ๋อปู่เห็นตรงนี้บ่
หน้าผากหมูนั่นนะ
บอกว่าชุดนี้โอ้
หน้าผาก
ไม่ใช่หัวนะหน้าผากนะ
หนักเราจะเล่น
นี่ปู่เห็นตรงนี้
อืมชี้ซิเอา
แถว
เอา
ทูบชี้
นี้บ่
จะชี้อะไรจะเห็นกับปู่ว่าปู่เป็นคนเห็น <laughs> ปู่ไปชี้ให้มณีเขาดูอะ ให้ลูกศิษย์ดูกัน
หนูไม่เห็นเลย
ไม่เห็นหมอ
เตจ้ะ
ชี้อีกรอบก็ได้เนาะ
จ้ะเพราะว่าปู่เป็นคนเห็น
อืม อืม
โอ้ยยังจะหอดบ้าน ก็บ้านลูกตัวเฮ้ย
นี่เด้อ
ตรงนั้นบ่คะปู่
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
58
อืม แล้วตรงนี้5เนี่ย
อืม
เนี่ย
น้ำบะหมี่น้ำเนี่ยบะหมี่
อืม อืม
บะหมี่
เนี่ยอันนี้8
บะหมี่หลับบะบอยรู้นั่งเลอะจีรู้ลับ
นี่ 8อันนี้ 5 5 8นี่ปูจะออนเตากับสระถึงบัดเตาเคยกลางถึง อ่ะเยอะเตา อืม
แต่หนูมองไม่เห็นเลยแต่ปู่เห็นเป็น58เนาะ
อืม ใช่
ไหนพี่พิกุลเห็นตรงนี้บ่
แต่ปูมืออยู่เตาก็สระถึงมัดหนู
พี่เห็นเป็นตัวไหนนะ
พี่เห็น
ว่าจรุไว้
58ตรง
58เหมือนกันบ่
นี้
ตรงจมูกเนาะ
ตรงจมูก
อืม
แล้วแต่ตาคนมองเห็นเนาะ หัวหมูเซ่นไหว้บ่คะเมื่อเช้านี่บ่
เส้นไหว
หมูเขาขึ้นบ้านใหม่
อ๋อขึ้นบ้านใหม่
ตายายบอก
ศาลตายายอย่างงี้บ่
ขึ้นบ้านใหม่ขึ้นบ้าน
ไม่อันนี้ขึ้นบ้านใหม่เลย
หลังใหญ่
ขึ้นบ้าน
อ๋อขึ้นบ้านหลังใหญ่
เลยอ่ะบ้าน
หลัง
เลยบ่
คนอ่ะ
อ๋อ
หลังใหญ่เบ้อเริ่มเลยบ้าน
บ้านนี้
บ่อ๋อที่ปู่ไปเมื่อเช้าน่ะบ่คะ
แต่ก็ยังไม่เสร็จดี ใช่
อ๋อ
อืม
ไปกับลูกศิษย์ลูกหา
ไปกับพวกแม่ครูเขา4 คนนะ
จ้ะ
อืม
โตจะปีนใช่โตรี
ก็เลยเอามาเนาะ
อืมเขาก็ถวายหัวหมูมาให้ปู่ให้ทางตำหนัก
เนี่ยเคยเละจริงเยอะเลยจะมาปอปูเลย
อืม อ๋อบ่
ลือด่ารถเลย
อ๋อเจ้าของบ้านก็เลยให้มาเลยใช่ไหมคะอืม
อ่า ก็ให้มา เป็นเลโอเยอะ
ปู่เห็นตรงนี้58เนาะพี่ก็เห็นเป็น58เนาะ
มือเจ้าเขาจีนะมือ
แต่หนูเห็นตรงนี้
อืม
หมูไปกินมือดึง
เนี่ยหนูเห็นตรงหัวหมูเนี่ย
แต่มือดึงจะนั่นจะยื่นได้เลย
เห็นตรงนี้
ให้แนวทาง FC เนาะ
อันนี้คือเห็นในหัวหมูเด้อ
เผื่อมีโชคมีดวง
เห็นเป็น14ด้วยนี่หนูนี่
แล้วก็ขึ้นบ้านก็ไม่ขรุขระด้วย
14 กับ 74
ก็น้องยังคืนในเกม เลย
อืม
แต่หนูเห็นตรงนี้นะคะปู่นี่ ตรงใบหูตรงนี้น่ะ
เป็นตัวอะไร
เห็นเป็น 14 14ค่ะปู่นี่ชัดๆเลย
ตัวเลขอะไร นั่นสิ เนี่ยทางนี้ก็หนึ่ง เนี่ยใบหูทางนี้
นี่
อืม
บอก
นี่ใช่ไหม
นี่ อันนี้หนึ่ง
14กับ 74ตัวเดียวกัน
อันนี้สี่ ตัวใหญ่ด้วยเนี่ย
กอ
เนี่ยหนึ่ง
อีกู นู้นบ้านเราจะมาดำจุตัวนั่นนะ
ถ้าพูดไปเลขเยอะมากเลย แต่ว่าเอาตัวที่ชัดๆพอ
ก็เอาที่ชัดๆก็นั่นแหละ
อ๋อ
จ้ะ
ตรงจมูกหมูแล้วก็ตรงหน้าผากนั่นนะ
แอดมินีมองเห็นตรงนี้เด้อนะคะ7414นี่มองชัดมาก
ชี้ไปชี้มาระวังตะสระตะมัดนะ
และตามเอง
<laughs>
ก็มันตามหน้าที่ เลยเอากี่รถ
ซองก่อนเนาะ
โอ้ไม่
พอหันมาแบบนี้นะ
มีตัง
มองเห็นเป็น24ด้วยนี่2ชัดมาก
ตังมีอยู่แค่เขาถวายไงพี่ก้อยมีแบงค์ยี่แรกนะสิ
นี่ 24 จุดนี้เนี่ย
ขอใส่อันนี้หน่อย
24ฝั่งโน้นเห็นใบหูฝั่งนี้นะคะ ข้างในเนี่ย เห็นเป็น 14
คิดดูก่อนมีไหม
พ
สนใจมี
ปู่มีไหมเลขนะสิ
อหันมาหันไปหัน
แบบนี้
ที่จะโมทนาใส่
มานะคะก็มองเห็นเป็น 24นะคะ
แบ่ง20
ตรงนี้ชัดมากเลยค่ะท่านผู้ชม
ปู่
นั่น
ให้แรง
มีไหมนะ
ไว้หน่อย
ท่านผู้ชมเห็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วย
นี่จะใส่อันนี้
เขามีไหม
เด้อเห็นเหมือนแอดมินหรือเปล่าเนาะ
มา
นี่2ชัดมากนะคะ
เนี่ย
2กับ4ตวัดกันนะคะเนี่ย2ปุ๊บมาอย่างนี้เป็น4 2 4แอดมินเห็นเป็น24กับ14นะคะ1กับ
โอ้ลืมเอา
1 กับ 7ตัวเดียวกันก็1 7 1เอ้ย74 74ด้วยเด้อนะคะ
ตึ๊ด เนี่ย อยู่ตัวควายปู โอ้วัดอะไร
อะไรแบงค์ร้อยเลขได้ 40 บาท
เห็นแต่เลข 2 เลข 5
อู้แต่เยอะอยู่เพราะว่า
อ๋อแม่เห็นเป็น 25
มันได้ 2ใบ
2 5
อ๋อ5ตรงไหนแม่เนี่ย
เนี่ย
ตั้งแบงค์ร้อยเลขได้ 40 บาท
5เนี่ยดำๆอยู่เนาะ
ดำๆ5
โอ้5ใหญ่เนาะ
ตายเลย
หนูเห็นเป็น24แต่ว่าแม่มาดูเห็นเป็น 25เนาะ
แต่ว่าไปมันก็ได้เยอะอยู่
เอา
มันได้ตั้ง2 ใบ
เอา
โอ้จริงๆด้วยแม่
อีก 30
25
อีก40
25ใหญ่มากเลยนี่เลขขึ้นมาชัดๆเลยนี่
อีก 40อะไรอีก50เหรอ
ชัดๆใหญ่ๆด้วยนะคะ
เอา ไอ้นั่นมัน40ไปแล้ว อันนี้ก็20ไปมันก็อีก 40
245ถ้า 3ตัว2ตัวก็25ชัดเนาะแม่เนาะ5ใหญ่กว่าเพื่อนเนาะแม่เนาะ
5ใหญ่ชัดเลยนะ
โอ้ย5ใหญ่มากจริงเลยเนี่ยตรงนี้
ชัดเลย
จ้ะ
เขาจะใส่ยังไงตัวนี้
ใบหู หมู หมูเซ่นไหว้ขึ้นบ้านใหม่นะคะ ถือเป็นวันดีวันมงคลเนาะค่ะปู่
วันมงคลด้วย
จ้ะ
เป็น เอาเป็นว่าหัวมันขึ้น
จ้ะ
เอ๊ะนั่งกับไหวครู
บ้านใหม่เป็นวันดีด้วย
จ้ะ
นั่งโตลังสา
ขึ้นบ้านใหม่หลังใหญ่เลย
หลังใหญ่มาก
เอ๊ะ จะบนเอ๊ะ
มองไปมองมาเลขเยอะมากค่ะท่านผู้ชม ตอนแรกมองเห็นเป็น2ตรงนี้นะคะ แล้วก็4แม่ครูเห็นเป็น5 5ปุ๊บพอทีนี้ก็มาเป็น4ตรงนี้อีก แล้วก็เป็น7นะคะนี่5ตัว
อ่ะครบ
เห็นตัวเลข5ครัวเด้อ5ตัว5ตัวเด้อนะคะ
จะให้กะละมังลูกเอง
ท่านผู้ชมแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะคะ
กะละมังลูกเองแห่
5 4 7ตรงนี้5แล้วก็4แล้วก็7นะคะ แอดมินเห็นเป็น5ตัวเด้อนะคะเลขใหญ่แล้วก็ชัดมากๆนะคะ
ทุกจะเลขนะ
จะเอาหรือจะแลก
มองตาเปล่ายิ่งชัดนะคะ
เท่าไหร่
40
40
โอ้ ลมแรง ลมมาแล้วนะคะลมมาแล้ว
ผมเก็บมาแล้ว
ก็เกะ
เห็นเป็น5ตัว หาอีกตัวหนึ่งไม่เจอเนาะ จะได้เห็นเป็น6ตัว รางวัลที่1อยู่ที่หัวหมูนี่ได้
นี่เลย
เนาะอยู่ที่หัวหมูนี่แหละ
อืม
แต่ที่เห็นตรงนี้ที่ว่าเป็น58จริงๆ
ค่ะสรุปตัวเลขนะคะที่แอดมินนะคะเห็นที่ หัวหมูนะคะท่านผู้ชมนะคะก็ ตอนแรกก็เห็นเป็น24นะคะ พอทีนี้แม่ครูมาดูก็เห็นเป็น245แล้วแอดมินก็เห็นต่อมาเรื่อยๆนะคะเป็น5ตัว2 4 5 4 7นะคะเห็นที่หัวหมูเด้อนะคะ อันนี้ให้ท่านผู้ชมนะคะรับชมเป็นเพียงแนวทางเนาะ รับชมอย่างมีสตินะคะแอดมินก็ ไม่ได้ปั่นกระแส หรือว่า เอาเรื่องโกหกนะคะมาพูดนะคะมาบอกนะคะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะท่านผู้ชมเนาะเห็นยังไงก็พูดอย่างนั้นนะคะแล้วก็เห็นตัวเลขตัวไหนก็ บอกท่านผู้ชมเนาะก็เขียนให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ไม่ได้โกหกก็คือพูดเรื่องจริงนะคะท่านผู้ชมเหมือนอย่างที่FC นะคะ ว่านะคะ ปั่นกระแสแอดมินีนะคะไม่เคยปั่นกระแส นะคะ เห็นยังไงก็บอกอย่างนั้นนะคะไม่ว่าเลขฝัน เลข เห็นที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ ส่วนมากเห็นก็ถูกก็ออกนะคะ มันก็มีผิดบ้างถูกบ้างเป็นเรื่องธรรมดาปกตินะคะ แต่ก็อยากนำเสนอนะคะให้ท่านผู้ชมรับชม นะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ขอให้โชคดีเด้อนะคะรับชมนะคะ24547นะคะเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม